ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่แสนอบอุ่น กับบรรยากาศที่แสนจะอบอุ่นและสดชื่นในเช้าวันนี้ เด็กผู้ชายคนหนึ่ง เขาได้ไปโรงเรียนตามปกติเหมือนทุกๆวัน แต่วันนี้เขาได้เห็นสิ่งสิ่งหนึ่งจากเพื่อนของเขา นั่นคือโทรศัพท์ ปิงปองจึงถามเพื่อนว่า
โห มีโทรศัพท์ด้วยเดอราตรี
จ้า แม่เค้าเพิ่งซื้อให้เมื่อวานนี้เองนะ
ปิงปองเห็นจึงอยากได้ในสิ่งที่เพื่อนมีบ้าง จึงคิดว่ากลับไปจะไปอ้อนแม่ให้ได้เชียว เขารีบเดินกลับไปที่บ้านหาแม่ของเขา
แม่ครับ แม่ครับ ผมอยากจะขออะไรแม่ซักอย่างอะครับ
ว่าไงจ๊ะ ลูกจะขออะไรเอ่ย
ผมอยากได้โทรศัพท์บ้างอะครับ
ลูกยังเด็กอยู่นะปิงปอง
ก็ผมเห็นเพื่อน ๆ เขามีกัน ปิงปองอยากได้บ้าง แม่ซื้อให้ปิงปองเถอะนะครับ
ลูกยังเด็กอยู่ แม่คงซื้อให้ไม่ได้ ไม่เอานะปิงปอง โตขึ้นค่อยว่ากันอีกทีนะ แม่พูดจบ ปิงปองก็รู้สึกโกรธแม่มาก จึงเดินออกมาจากบ้านแล้วเดินไปเรื่อยๆในหมู่บ้าน ระหว่างนั้นเขาก็คิดไปเรื่อยๆว่า
ทำไมนะ เรื่องแค่นี้ทำไมแม่ไม่เข้าใจเราบ้าง โอ๊ย อยากได้ อยากได้ ฮือฮือฮือ
จากนั้นก็มีป้าคนหนึ่งเดินอ่านจดหมายอยู่ จึงเข้าไปหาปิงปองแล้วพูดว่า
อ้าวปิงปอง เป็นไรไปลูก
ป้าครับ ผมเสียใจ แม่ไม่เข้าใจผมครับ
เรื่องอะไรล่ะปิงปอง โกรธแม่เขามากมายขนาดนี้
ก็แม่ผมสิครับ เขาไม่ซื้อโทรศัพท์ให้ผมอะ ผมอยากได้มากเลยครับป้า
แล้วปิงปองจะเอามาใช้ทำอะไรล่ะลูก โตขึ้นป้าว่าหนูน่ะค่อยมีจะดีกว่านะ ตอนนี้หนูก็ยังเด็กอยู่ ยังไม่ต้องใช้ประโยชน์อะไร นี่ดูอย่างป้าสิ อ่านจดหมายจากลูกของป้าที่ส่งมาจากต่างจังหวัด ป้ายังไม่โหยหาถึงโทรศัพท์อย่างปิงปองเลย
อ้าว แล้วทำไมไม่ใช้โทรศัพท์ล่ะครับ สบายกว่ากันตั้งเยอะ
ป้าคิดว่าโทรศัพท์มันก็เป็นเครื่องเล็กๆเครื่องหนึ่งที่สามารถคุยกันได้ แต่ป้าไม่มีตังค์ที่จะไปซื้อไปหาหรอกปิงปองเอ้ย ป้าใช้จดหมายแบบนี้ป้าก็มีความสุขดี และยังไม่สิ้นเปลืองอีกด้วยนะ
โห ป้านี่ดีจริงๆเลยนะครับ ไม่โหยหาสิ่งนอกกายเหมือนกับผมเลย
ปิงปองก็หายโกรธแม่เขาได้แล้วนะ คนเรามันต้องมีเหตุมีผลกับเรื่องต่างๆ แม่เขารักปิงปองนะลูก แต่เขาคงมีเหตุผลที่ยังไม่สามารถให้กับปิงปองได้ รู้ไหมจ๊ะ
จากนั้นปิงปองเดินกลับไปที่บ้าน เห็นแม่กำลังทำงานบ้านอยู่จึงเดินเข้าไป
แม่ครับ ผมกลับมาแล้ว ผมช่วยนะครับแม่
เอ๊ะ วันนี้ปิงปองทำไมน่ารักจังลูกชายแม่
แหม แม่ครับ ก็ผมรักแม่นี่ครับ อ้อ แล้วเรื่องโทรศัพท์นี่ผมไม่เอาแล้วนะครับ รอให้โตกว่านี้ก่อนดีกว่านะครับแม่
แม่ดีใจนะที่ปิงปองเข้าใจแม่ แม่รักปิงปองนะ
ปิงปองก็รักแม่นะครับ